เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้มาอยู่กับผม ManueL นะครับและในคลิปนี้มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับวันนี้มาอยู่กับ Wukong อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่า บี เอ็น Piglin ใช่ไหมผมอ่านถูกไหมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับครับก็ใน patch นี้นะครับตัวของ Wukong เนี่ยเราก็ไม่ได้พบเจอกันบ่อยเนาะและในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับการเดินเกมของ Wukong อันดับหนึ่งในซีซั่นที่ สามสิบสี่นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับเล่น Wukong ไปทั้งหมด สองพันหกร้อยสาม เกมอัตราชนะ ห้าสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหมอก็เป็น main ลิงโดยเฉพาะเลยเนาะมาดูเซต rune item พลังแฝงของ Wukong อันดับหนึ่งกันนะครับเริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับสีแดงนะครับใช้เป็น Rampage สิบ เม็ดนะครับสีม่วง Accelerator สิบ เม็ดส่วนสีเขียวใช้เป็น Dragon Claw สิบ เม็ดนะครับมาดูทางด้านพลังแฝงนะครับพลังแฝงเนาะเขาจะใช้เป็น Devil Awakening นะครับไอเทมนะครับชิ้นแรกขึ้นเป็นดาบครินะครับรองเท้าวิ่งเร็วสลิสติงมูรามาสะดาบแดงแล้วก็ปิดท้ายด้วยเกาะเกิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Wukong อันดับหนึ่งในตำแหน่ง offlane นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับมาครับมาดู Wukong อันดับหนึ่งเดินเกมกันนะครับและในเกมนี้นะครับก็อยู่ใน rank Supreme ประมาณเกือบเจ็ดสิบดาวเลยนะทุกคน อ่า เม็ดส้มนะครับ เริ่มเกมมานะครับ อัพท่าสองมาก่อนเลยนะครับผม คนเล่นกับตัวอะไรวะ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ จากในคลิปแล้วเนี่ย ฝั่งนี้น่าจะเป็นแรดโลมนะครับ ชิ้นแรกที่น้องเขาขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นถุงมือคริเนาะ ซึ่งก็เป็นไอเทม signature อยู่แล้วนะครับ ของตัว Wukong นะทุกคน อ๋อ เจอลิกเตอร์นะครับ ต้นเกมก็จะสู้ยากนิดนึงเนาะ ลิกเตอร์ใน patch นี้ก็ buff มาโหดด้วยนะทุกคน ดูดู damage trade สู้ไม่ไหวนะครับ ต้นเกม ต้องให้ไปก่อน ต้องให้ไปก่อนอ่ะแต่ว่าทีมขึ้นมาเติมนะโลเมดอย่างนี้มีศพหรือเปล่า เรียบร้อยครับ โอ้โห ชิด้วย อ่าถือว่าทีมทำดีนะครับ เห็นว่า อ่า Wukong trade lane ไม่ค่อยไหวนะครับ ก็ขึ้นมาช่วยเนาะ อ่ายังไม่ขึ้นรองเท้านะทุกคน ถุงมือสองชิ้นแล้วนะครับ รอดู มาหลอดเขาขึ้นมาไม่ทันนะ อืม มีการ freeze wave รอลิกเตอร์ด้วยนะครับ ค่อนข้างเป็นงานนะ ข้างล่างก็ค่อนข้างที่จะ chill นะ เพราะว่า <laughs> มาหลอดมันขึ้นมาข้างบนแล้วไง ข้างล่างคนเดียวเลย โดดเดี่ยวเดียวดาย อ่า นี่ครับ เป็นการแบบ ลองเชิงครับวิคีพันหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย ต้นเกม ถุงมือสามชิ้นไปแล้วนะทุกคน นี่กะจะไม่ขึ้นรองเท้าเลยเหรอเนี่ย ต้องรอดูครับ มีของหรือเปล่า อ้อยยังไงเข้าไหม ฟิกโอ้ยฟิกตบเลย กระเทศเลยนะครับ แรงแรงแรง น้องเขาค่อนข้างที่จะมั่นใจนะว่าแบบเออเข้าไปยังไงก็ต้องได้หนึ่งคิวอะแลกไปเลยนะครับแต่แลกป่าด้วยคุ้มนะ ผมว่าคุ้มนะทุกคน แต่เมื่อกี้มองไม่ทันว่า ได้บัฟหรือเปล่าอุ้ยถุงมือ ถุงมือสี่ชิ้น คุณพระ นี่ถ้า ตบลาวิวนี่ผมว่าสักสามทีไหมต้นเกมถ้าคีทุกดอก สองนาทีถุงมือสี่ชิ้นนะทุกคน รูนก็ไม่ต้องขึ้นดูดเลือดนะครับเพราะว่าห้อย แอซิลิเวอร์มาสิบเม็ดเลยนะครับ บึมบัมจัด ใครที่อยากดูฮีโร่ตัวอะไรนะครับคอมเมนต์มา ใต้คลิปได้เลยนะครับว่าอยากดูฮีโร่ตัวไหนผมก็จะมา ถ้ามีโอกาสแล้วกันเนาะผมจะหาให้ทุกคนได้รับชมนะครับช่วงนี้ก็อยากลองพากคลิปแบบ แบบสมัยก่อนแล้วกันเนาะ ชอบแบบนี้เหมือนกันนะครับ คือบางคนเขาก็ชอบให้ผมพากอย่างนี้ไง ตัวของวูคองนะครับก็จะเน้นอัพไปที่ skill สองนะทุกคน ตรงนี้มาเลยวัดเลยเปล่า อ้าวอ้อย ulti แล้ว อุ้ย นี่ถ้าเอาตัวไปบังนิดนึงนะหวานเจี๊ยบเลยนะครับถ้าอีกทีหนึ่งอ้อยน่าจะตายแล้วแหละนะครับนาคีพันสอง อ่ะอันนี้ก็เหมือนเป็นแบบว่าสูตรใครสูตรมันเนาะเพราะว่า วูคองเมนวูคองแต่ละคนเนี่ยก็จะออกของไม่เหมือนกันนะบางคนก็อาจจะรีบขึ้นดาบคิก่อน บางคนก็ยังไม่รีบขึ้นแบบนี้เนี่ยเออรองเท้าก็ไม่ต้องขึ้นนะ อันนี้สไตล์แบบน้องคนนี้เลยนะครับขึ้นแบบเออถุงมือล้วนอะ เอาแบบชัวร์ๆทุบใครอย่างน้อยก็ต้องคีอะนะครับประมาณนี้เลย ข้างล่างนัวจังวะ ข้างล่างนัวเกินอ่ะอันนี้ก็ตามเพื่อนไปนะครับ เติมทันไหมอ่าถ้าเติมไม่ทันก็เคลียร์คลิปก่อน แต่นี้รู้สึกว่าอยากไปช่วยเพื่อนมากนะ ไม่ทันครับไม่ทันยังไม่มีรองเท้าไงไปไม่ได้นะครับ ทุบกลางก่อนไหม เฮ้ยป้อมติดคีได้ปะวะเออป้อมติดคีไม่ได้เนาะ <laughs> เอ้าโดนตีลาวิวชิบหายแล้วตายปะเนี่ย โอ้ยังรอดอยู่โอ้ย ดวงนะ คนมันจะรอดอะทุกคน กลับมาฟาร์มก่อนนะครับ เพราะว่า วูคองอะเนาะมันเป็นฮีโร่ late game นะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคการเอาชีวิตรอดในช่วงต้นเกมของน้องเขานะครับ สไตล์ของเขาเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ย เวทป่ากันละงมเลยนะอีกฝั่ง ฟิก ฟิก เมื่อกี้เหมือนมันจะฟิกหลบลิเลียปะ น่าจะใช่นะ มือไวเหมือนกันนะเนี่ย อ่ามาแล้วครับ ดาบครินะครับ ขึ้นมาแล้วในช่วงหกนาทีนะทุกคน เดี๋ยวต้องรอดูความลั่นนะครับในช่วง late game กี่พันเจ็ดวะ ปึ๊บอ้อยโหนมาปึ๊บทักทายหน่อยไหม อุ้ยตายเลย สามทีนะ เอลซูบอกดูกูหน่อย <laughs> ไม่ไหวแล้วดูกูหน่อย น่าจะโดนยัดนะเอลซู มาพอได้อ่ารองเท้าวิ่งไวแล้วใช่ไหมน้องเขาก็จะ ออกมาเป็น เจาะเกาะนะครับน่าจะมุรามาสะแหละ ขี่พันเจ็ดแล้วเริ่มน่ากลัวแล้วทุกคน เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ขีเริ่มขึ้นนะครับ ก็ไม่มีใครมายุ่งกับเรานะครับ หวานๆเลยป้อมบน ปึ๊บ วาร์ปลงล่างนะ สลับเหรอสลับเลนปะ อ๋อขึ้นเจาะเกาะมาก่อนนะยังไม่ขึ้นมุลานะครับแล้วก็ตามด้วยสลิสติง โอ้อ้อย ไม่ทันวะทันไหมไม่น่าทัน อ้อยก็ ไม่ไหวนะผมว่าไม่ไม่ไม่น่าไหวแล้วตอนนี้ ถ้าเทรดคู่กับวูคอง ก็ต้องรอดูนะครับเทคนิคการ เข้านะ ยังไม่เห็นทุบ carry เลยนะครับตอนนี้ ลิกเตอร์รู้แล้วนะลิกเตอร์ในพุ่ม ปาบเขาให้ลิเลีย ช็อตเซอร์ไพรส์นะครับ โอเคสวยนะสวยสวย นี่ วีล่าวาร์ปโชว์ด้วยยังไงอะ <laughs> สุดเกินทีมนี้ หลอกล่อนะมาเกมมาเกม อ่าก็ดักพุ่ม ตรงนี้นะครับพุ่มบัฟฟ้าเนาะ นี่ครับเปิดก่อนเลยนะครับ อ้อย อย่าเผลออย่าเผลอ หลับไม่รู้ตัวนะครับ อ่าอันนี้ก็ได้คิวเสร็จแล้วนะครับ ก็มาทำเลนข้างเนาะทำเลนตัวเองให้สูงนะครับ โอเคได้สลิสติงแล้วนะครับ น้องเขาก็จะออกเป็น อ่ามุรามาสะต่อเลยนะครับ ประมาณนี้ อ่าคีสองพันแล้ว ค่อยๆนะครับ เกมแบบว่า slow life ไปเรื่อยๆนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแบบว่า เกมมันไม่ได้เร่งเกินนะครับ วูคองก็มีเวลาฟาร์มเนาะ ลิเลียปาบปาบสามทีหลับ หลับเลยนะครับสามที เฮ้ย เมื่อกี้มาหลอดฟิกไหมใช่ไหม เห็นแวบๆนะครับ ฟิกหรือเปล่าน่าจะฟิกแหละเนาะมาหลอด มือลั่นหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะน่าน่าน่าจะฟิกนะ อ่ามาแล้วครับมุรามาสะ เก้านาทีเองนะเนี่ยโหถือว่า น้องเขา เล่นช่วงต้นเกมมาดีมากเลยนะครับ ทีมก็ชงกันดีจัดเลยนะเอายังไง ถอยก่อนไหมหรือว่ายังไง ถอยก่อนหรือเปล่า โบกเขาให้นะครับ ปรับอุ้ย อ้อยโหนพอดี ตามมาย้ำฟิกออกอุ้ยอุ้ย เหมือนจะโดนยัดนะครับเหมือน flicker ช่วยชีวิตจริงนะช็อตเมื่อกี้ลิกเตอร์ก็เข้ามาหลอดก็เข้า ต้องการ buff ฟ้านะครับ อุ้ยเซฟิสรอดปะ ปาบเขาให้นี่ไงอ้อยมาแล้วหนึ่ง kill รู้สึกว่าตานี้จะได้ kill อ้อยเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับบูคอง ขีสองพันสี่แล้ว เดี๋ยวต้องรอดาบแดงนะทุกคนถ้าได้ดาบแดงมาเนี่ย คีน่าจะ ให้เห็นนะครับหลัก สามพัน เนี่ยผมว่าน่าน่าน่าจะถึงนะ อุ้ย ตบไม่โดนนะ ลิเลียแปลงร่างทันนะครับเออ มาหลอดช็อกหนีนะครับ ตรงนี้ก็ใกล้เข้าสู่ช่วง late game แล้วนะทุกคน สิบเอ็ดนาทีละน้องเขาก็ฆ่าไปหกตัวนะครับ ตรงกลางเหมือนจะมีไฟนะทุกคน เอลสูตุยไปแล้ว เอ้า อ้อยโหนติด เรียบร้อยครับ หวานเจี๊ยบ จัดไปก่อนเลยสองคิว ที่สองพันเจ็ดแล้ว อันนี้น้องเขาก็แยกมาทำเลนล่างนะทุกคน เพราะว่า เหลือบาแหลกล่างทางเดียวนะครับ ก็จะได้สามทางแล้วเนาะ ไปครับเรื่อยๆ ชิวๆ เฮ้ย หายตัวลาวิวอุ้ยฟิกทันว่ะ รอดไหมเนี่ยช็อตนี้ อุ้ยยังรอดว่ะโอเค มีการจุกนะทุกคน เดินสวนกระแส โอ้แต่ลาวิวมันก็ยืนดีอยู่นะ แม่งค่อนข้าง safe จัดเลยอะ ดูดูดู อุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนซ้ำปะเนี่ย อุ้ย เกือบนะ นี่ไงเอลสุ ฟิกยิงเลยนะครับหมั่นไส้น่าจะหมั่นไส้อ้อยแหละ อุ้ย double kill อ่ะมีของเหมือนกันนะเนี่ยเอลสุ มาครับ reset กันใหม่เนาะ เมื่อกี้โดนไปโดนโดนอ้อยคุมกำเนิดอุ้ย ปาบปาบเข้าให้นะครับเรียบร้อยครับสองทีเท่านั้นนะครับ จากเต็มหลอดหายไปกับตานะครับผมได้ดาบแดงแล้วแหละก็แรงแล้วเนาะ ดัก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  ใครจะมาไหม ใครจะเดินอ้าอ้อยเดินมานะครับ หนึ่งทีสองทีสามทีนะครับกลับบ่อนะครับผม หลับฝันดีเลย เนี่ยมันน่ากลัวตรงนี้นะครับ Wukong late game แม่งโคตรน่ากลัว แรงก็แรงนะครับคือแบบว่าถ้าเขาเข้าตัวเราอะ กะไม่ให้เราสวนเลยทุกคนดูดิ อ่าก็ น่าจะจบเกมเลยนะทุกคน ไม่มีการยื้อละ เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการเดินเกมของอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ patch season สามสิบสี่เนาะ patch ปัจจุบันเลยนะครับผมถือว่าแรงนะครับแล้วก็เทคนิคการออกของของน้องเขาเนี่ยในช่วงต้นเกมก็จะแบบถุงมือสี่ชิ้นอะ เอาตัวรอดในช่วงต้นเกมจัดเลยนะครับ คือแบบว่าบิวให้ตัวเองแบบมี damage นะครับไปแบบเออตบใครอย่างน้อยก็ไม่แลกก็ได้ kill นะครับผมประมาณนี้ได้มา สองดาวเลยนะครับผมในเกมนี้นะครับสำหรับช่องทางการติดตามของน้องคนนี้นะครับน้องเขาก็ไม่ได้ฝากมาให้นะครับแต่ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ได้ส่งคลิปการเดินเกมมาให้พวกเราได้รับชมกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมเอาเมนส้มคนไหนมาให้ทุกคนรับชมเนี่ยคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ป้ายยาของอร่อยตอนเล่นเกมนะครับ อันนี้เป็นขนมฟลอเชนะครับ ขนม layer cake สอดไส้ครีมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรสใบเตยกับรสวานิลานะทุกคน ก็จะมาลองรสวานิลานะครับ หนึ่งห่อได้เยอะมากเลยครับเนี่ย กินแบบว่า วันเดียวไม่น่าหมดนะ นี่ครับ แกะเลย นี่ครับข้างใน มานี้ หืม รสวานิลานะครับ signature เลย นุ่มมาก ใครอยากลองชิมนะครับ ผมแปะพิกัดไว้ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับ ไปกดกันได้เลยนะครับ